สิ่งที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับฟินแลนด์ ฟินแลนด์ตั้งอยู่ในยุโรปตอนเหนือ ร่วมกับประเทศนอร์ดิกและไอซ์แลนด์ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันมากในด้านประเด็นทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ แม้ว่าฟินแลนด์มักจะถูกจัดกลุ่มว่าเป็นส่วนหนึ่งของสแกนดิเนเวีย ซึ่งรวมถึงสวีเดน นอร์เวย์ และเดนมาร์ก โดยฟินแลนด์ไม่ใช่ประเทศสแกนดิเนเวีย เป็นเวลาเกือบ 700 ปี ที่ฟินแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของสวีเดน จนกระทั่งสงครามฟินแลนด์ในปี 1809 หลังจากนั้นดินแดนแห่งนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซีย อาจจะดูเหมือนว่าฟินแลนด์มีพื้นที่ทอดยาวไปจนถึงมหาสมุทรอาร์กติก แต่จริง ๆ แล้วถูกกั้นโดยดินแดนของนอร์เวย์ ฟินแลนด์เป็นที่รู้จักในฐานะดินแดนที่มีทะเลสาบมากที่สุดในโลกมากกว่า 188,000 แห่ง และที่น่าสนใจคือมีทะเลสาบแห่งหนึ่งในฟินแลนด์ที่ชื่อว่าไนโตไคเนนซึ่งมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับแผนที่ของฟินแลนด์ โดยประเทศแห่งนี้ได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดหลายปีซ้อน ซึ่งในโลกของโทรศัพท์โนเกียถูกประดิษฐ์ขึ้นที่นี่ และเกมมือถือชื่อดังอย่าง Angry Bird ก็ถูกพัฒนาในฟินแลนด์